หน่วยการเรียนรู้ สัปดาห์ที่ สามสิบสอง เรื่องคณิตคิดสนุก
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแตงกวากับครูนุชนะคะ จะมาจัดการเรียนรู้นะคะ ในสัปดาห์ที่ สามสิบสอง นะคะ เรื่องคณิตคิดสนุกค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆมาดูหัวข้อแรกเลยนะคะลูกนะคะหัวข้อแรกเป็นรูปทรงเลขาคณิตนะคะเด็กๆดูสิคะลูกรูปอะไรคะ วงกลมถูกต้องค่ะอันนี้รูปวงกลมนะคะเด็กๆดูรูปต่อไปเลยค่ะ วงรีเก่งมากค่ะรูปวงรีนะคะลูก เด็กๆดูรูปต่อไปสิคะลูก สามเหลี่ยมใช่ค่ะรูปสามเหลี่ยมนะคะลูก ต่อไปค่ะเด็กๆดูสิคะลูก สี่เหลี่ยมเก่งมากค่ะ อีกรูปนึงค่ะ ห้าเหลี่ยมเก่งมากค่ะอันนี้เรียกว่ารูปทรงเลขาคณิตนะคะลูกโอเคค่ะ
ค่ะ เด็กๆมาดูหัวข้อที่สองนะคะ เรื่องการตวงนะคะ เป็นการเปรียบเทียบปริมาณของน้ำหนักนะคะอ่ะเด็กๆมาดูรูปภาพกันสิคะ ดูภาพที่หนึ่งค่ะ รูปอะไรคะ แล้วก็มาดูภาพที่สองนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าภาพสองภาพนี้ ภาพแถบไหนมีปริมาณที่มากกว่ากันคะเด็กๆ ใช่ ภาพแถบนี้นะคะ มีปริมาณที่มากกว่านะคะอ่ะเด็กๆมาดูภาพหนึ่งสิคะอ่ะดูภาพแถบนี้นะคะ แล้วก็ภาพแถบนี้อ่ะเด็กๆดูสิคะว่าภาพแถบไหนมีปริมาณที่น้อยกว่ากันคะ ใช่ค่ะเก่งมากแถบนี้มีปริมาณที่น้อยกว่ากัน เด็กๆเก่งมากค่ะ
ค่ะเด็กๆมาดูหัวข้อต่อไปเลยนะคะลูกนะคะอันนี้เป็นหัวข้อนะคะการเรียงลำดับนะคะเด็กๆดูภาพสิคะลูกนะคะมีภาพอยู่สามภาพนะคะ เล็ก นะคะกลาง แล้วก็ใหญ่นะคะสามภาพนี้นะคะเด็กๆเด็กดูให้ขึ้นใจเลยนะคะลูกจำให้ได้นะคะแล้วเด็กๆเรามาดู ฝั่งนี้ค่ะ เด็กๆดูซิคุณจะถามว่าภาพไหนเป็นภาพที่เล็กที่สุดคะลูก ใช่ไหมคะลูก เก่งมากค่ะนะคะภาพนี้เป็นภาพเล็กที่สุดอ่ะเด็กๆดูแถบนี้ต่อค่ะลูกย้ายมาแถบนี้ค่ะ อ่าเด็กๆลองดูซิว่าภาพไหนเป็นภาพที่ใหญ่ที่สุดคะลูก ลองดูสิคะสามภาพนี้ ใช่ไหมคะลูกใช่ค่ะอันนี้เป็นภาพที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสามภาพนี้นะคะลูก
ค่ะ มาดูหัวข้อที่สี่นะคะ เรื่องการจำแนกและเปรียบเทียบนะคะอ่ะเด็กๆมาดูสิคะว่าการเปรียบเทียบปริมาณของน้ำหนักนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ เด็กๆดูสิคะรูปอะไรคะ ก้อนหินกับ ลูกบอลค่ะอ่ะเด็กๆมาช่วยคุณครูทายสิคะว่าก้อนหินและลูกบอลอันไหนมีน้ำหนักที่มากกว่ากันคะ เก่งมากค่ะ ก้อนหินมีน้ำหนักที่มากกว่าค่ะและลูกบอลมีน้ำหนักที่ทำไมคะ น้อยกว่าถูกต้องหรือเบากว่ากันนะคะอ่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างที่สองนะคะเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงค่ะเด็กๆลองทายสิคะว่า เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายมีน้ำหนักที่มากกว่ากันคะ เก่งมากค่ะเด็กผู้ชายทำไมคะหนักกว่าเด็กผู้หญิงนะคะส่วนเด็กผู้หญิงทำไมคะ เบากว่าเด็กผู้ชายเก่งมากค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆมาดูหัวข้อสุดท้ายกันนะคะเป็นเรื่องของเงินบาทนะคะเด็กๆดูสิคะลูก เหรียญสิบ นะคะลูกเหรียญห้า นะคะลูกเหรียญ สองบาท เหรียญบาท เหรียญห้าสิบสตางค์ แล้วก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ อันนี้เป็นพวกเหรียญเกี่ยวกับเงินบาทนะคะลูกเด็กๆมาดูแบงค์ แบงค์หนึ่งพันอ่าหนึ่งพันบาทนะคะลูกแบงค์ ห้าร้อย แบงค์ร้อย แบงค์ห้าสิบบาท แบงค์ยี่สิบอันนี้เป็นแบงค์ที่เราใช้กันในเรื่องของเงินบาทนะคะลูก
ค่ะเด็กๆมาเรียนรู้ในสาระเพิ่มเติมกันนะคะ
Shapes รูปร่าง รูปทรง Circle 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 วงกลม Oval Oval รูปไข่ วงรี Pentagon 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 รูปห้าเหลี่ยม Square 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 สี่เหลี่ยมจัตุรัส Triangle Triangle สามเหลี่ยม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้เรื่องคณิตคิดสนุกนะคะถ้าเด็กๆไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนนะคะเด็กๆก็ให้ผู้ปกครองนะคะเปิดคลิปซ้ำๆนะคะแล้วพบกันโอกาสหน้าค่ะเด็กๆ